บ้านผมไม่ไรยังแต่ไผ่กับโนดอยู่อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา
ประโยคหนึ่งของเพลงนี้น่าจะคุ้นหูใครหลายคน ซึ่งอาจเนื่องด้วยสมัยก่อนนั้น ระโนดไม่มีอะไร มีแต่ต้นไผ่กับต้นตาลโตนด ปัจจุบันนี้ไผ่กับตาลโตนดเหลือน้อยลง ระโนดมีอะไรอะไรมากขึ้น ทั้งที่กินที่เที่ยว สัมผัสธรรมชาติวิถีชุมชน มีบรรยากาศทุ่งนาและต้นตาลให้ชื่นชม มีอากาศบริสุทธิ์ให้สูดหายใจได้เต็มปอด ชื่นใจจริงๆค่ะ แม้วิถีชีวิตของคนระโนดจะเปลี่ยนไป แต่เรายังมีแหล่งเรียนรู้ที่บอกเล่าเรื่องราวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นั่นคือพิพิธภัณฑ์ระโนด ภายในประกอบไปด้วยศูนย์ศิลปวัฒนธรรม มีการจัดแสดงสิ่งของเครื่องใช้เก่าแก่หายาก ทั้งยังมีการจัดแบ่งเป็นห้องต่างๆ และสวนบูรพาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับประวัติบุคคลสำคัญของระโนด นอกจากนั้นก็มีหอคอยเฉลิมพระเกียรติที่มีความสูง 8 ชั้น โดยชั้นบนสุดจะมองเห็นทัศนียภาพสวยงามได้รอบด้าน มีบริการสระว่ายน้ำ สนามกีฬา สนามเด็กเล่น และอาคารอเนกประสงค์ ส่วนด้านหน้ามีลานรูปปั้นพระพิฆเนศและสี่บูรพาจารย์ สำหรับสายบุญที่อยากไหว้พระขอพร ระโนดมีวัดเก่าแก่หลายแห่งที่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยศรีวิชัย จนถึงสมัยอยุธยา อาทิวัดระโนด มีรูปปั้นพระครูบรรหารศาสนกิจ หรือหลวงพ่อพลับ เชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพนับถือของคนระโนด วัดจากมีตำนานพระพุทธรูปลอยน้ำ และไม้ตะเคียนที่นักเสี่ยงโชคจะมาอธิษฐานขอโชคลาภ วัดราชบำรุง กราบขอพรสมเด็จพระพุทธาจารย์ หรือสมเด็จโตพรหมรังสี เพื่อเป็นสิริมงคล และชมภาพวาดสวยๆ บนฝาผนังโบสถ์ บริเวณหน้าวัดจะมีวงเวียนพระแม่โพสพ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของระโนด เพราะพื้นที่ทุ่งระโนด ถือว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของจังหวัดสงขลา คลองระโนดในอดีตใช้ในการสัญจรและการค้าขายของผู้คนในลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา บ้านเรือนของชาวบ้านก็มักตั้งอยู่ริมคลอง การได้นั่งเรือชมวิว สัมผัสธรรมชาติสองฝั่งคลอง หรือจะเลือกเดินไปตามทางเล็กๆ ชมบ้านริมคลอง ซึ่งสมัยก่อนทางเดินจะเป็นไม้เคี่ยม บรรยากาศแบบนี้จะทำให้ทุกคนได้ฟินกันอย่างแน่นอนค่ะ เมื่อเดินไปเรื่อยๆ จะถึงศาลเจ้าอันฮกเกง ที่ชาวจีนในระโนดได้สร้างขึ้นมา และจะจัดกิจกรรมในวันแซยิด ตั๋วแปกง กับประเพณีถือศีลกินเจของทุกปี ในยามเย็นที่ปากบาง สถานที่พักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกาย รวมทั้งเป็นจุดชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปพร้อมกับวิวน้ำทะเล ลมเย็นๆ แสงสีทองของพระอาทิตย์ มันก็จะรู้สึกฟินไปอีกแบบ สำหรับคนที่อยากซื้อปลาสดๆ ราคาถูกๆ ในช่วงเช้า บริเวณใกล้ๆ ปากบางนี้ จะเป็นจุดจอดเรือประมงพื้นบ้านที่มีการซื้อขายกันอย่างคึกคัก แต่ถ้าอยากจะสัมผัสวิถีชีวิตที่แท้จริง ให้ไปเดินตลาดสดกันนะคะ เพราะตลาดสดนอกจากจะเป็นพื้นที่ซื้อขายของกินของใช้ ยังเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิต วัฒนธรรมการกินอยู่ของคนระโนดได้เป็นอย่างดี หิวเมื่อไหร่ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวป้าไฝ ก๋วยเตี๋ยวหมูแบบโบราณ ขายมาประมาณ 10 กว่าปีแล้ว เอกลักษณ์คือต้มน้ำซุปและเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยเตาใส่ไม้ฟืนก่อไฟแบบสมัยก่อน อิ่มท้องกันได้ในราคาชามละ 20-30 บาท อาหารท้องถิ่นของจังหวัดสงขลาที่มาแล้วต้องไม่พลาด คือเต้าคั่วในตำบลระโนด เรามีเต้าคั่วอร่อยๆ ที่ร้านป้าหงวน ครบเครื่องทั้งผักลวก เส้นหมี่ เต้าหู้ หูหมู ไข่ต้ม น้ำราดมีรสชาติหวาน เปรี้ยวเค็มนิดๆ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็ริมรสความอร่อยได้เลย ยำหัวโหนด สูตรเด็ดของป้าผ่องศรี โดยการเอาหัวโหนดหรือลูกตาลอ่อนๆ มาสับๆ และยำตามสูตรที่คิดขึ้นเอง และยังมีลูกโหนดเชื่อม นุ่มหนึบหอมหวาน หากินได้ยากแล้ว บอกได้เลยถูกใจมากค่ะ ทุกเย็นวันศุกร์สบายๆ ที่ตลาดน้ำคลองระโนด มีของกินพื้นบ้าน สินค้าพื้นบ้าน ผลไม้ตามฤดูกาล ของดีราคาถูกมากมาย เช่นข้าวยำห่อใบบัว ขนมจู้จุน ขนมไทยหลากหลาย ซึ่งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และส่งเสริมอาชีพของคนระโนด เชิญมาชิมช็อปกันได้นะคะ ปักหมุดจุดช็อปของฝากจากระโนด เป็นขนมปั้นขลิบ แม่ฮิ้มระโนด ไส้ปลาหอมกรอบอร่อย ชิ้นพอดีคำ และขนมที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งคือ ขนมเปี๊ยะ มีทั้งสูตรดั้งเดิมของร้านสงวนศรี และแบบที่มีหลากหลายไส้ ทั้งฟัก ถั่ว ฟักผสมถั่ว ถั่วไข่เค็ม เผือก ฝอยทอง ไข่เค็มลาวา ช็อกโกแลตลาวา ของร้านจุลาวัน ชอบแบบไหนก็เลือกได้ตามชอบใจค่ะ เช็คอินที่ระโนดมีครบทั้งเที่ยวฟินกินช็อป ช่วยกันทำให้ระโนดไม่ใช่เป็นเพียงแค่ทางผ่าน ปักหมุดเอาไว้แล้ว ไปตามรอยกันนะคะ
คิดถึงวันเก่ามาจากวัยเยาว์หัวใจยินดี นกเขาขันกรูกลิ่นบูดูสันตลาคีรี ป่านนี้เจ้าเป็นเช่นไรและได้หลับบ้างไหมแม่น้ำตานี ข่าวคราวช่างน่าเป็นห่วงและแม่ดอกหญ้ารวงถูกใครอุ้มหนี